เคาะราคา IPO เคอรี่เอ็กเพรส พร้อมเทรด ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตานะคะ ซึ่งข่าวหุ้นในวันนี้นะคะ ก็จะชวนทุกคนนะคะมาดูในส่วนของหุ้น เค อี เอ็กซ์ หรือหุ้น Kerry Express ประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะ เจ้าตัว เค อี เอ็กซ์ เนี่ย เรียกได้ว่าเคาะราคาเสนอขาย IPO ที่ ยี่สิบแปด บาทต่อหุ้น และมียอดจองซื้อของนักลงทุนสถาบันเพียบ คาดว่าพร้อมเทรดวันแรกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาได้รายงานว่าบริษัท Kerry Express ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือหุ้น เค อี เอ็กซ์ นะคะ เขาได้ประกาศขายหุ้น IPO จำนวนทั้งสิ้นนะคะ สามร้อย ล้านหุ้น ที่ราคา ยี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อหุ้น ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดของช่วงราคาเสนอขายเบื้องต้น ทั้งนี้นะคะ นักลงทุนสถาบันเนี่ยเขาก็แสดงความต้องการในการจองหุ้นตัวนี้อย่างท่วมท้นมากกว่า ยี่สิบสาม เท่า และประมาณ สิบ เท่าจากกลุ่มของนักลงทุนหลักแบบเจาะจง หรือที่เรียกว่า Cornerstone Investor ของจำนวนหุ้นที่จัดสรร ด้านนางสาววีนาเลิศนิมิตนะคะ กรรมการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัด ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายร่วม และนายประเสริฐตันตยาวิทย์ กรรมการผู้จัดการฝ่ายวานิชธนกิจ บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชน ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายร่วมเนี่ย เขาก็ได้เปิดเผยว่า เค อี เอ็กซ์ เป็นหุ้นที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะจากนักลงทุนสถาบันหรือว่า Booking Building นะคะ ที่ได้แสดงความต้องการจองซื้อที่ราคาสูงสุดในราคาหุ้นละ ยี่สิบแปด บาท โดยมีความต้องการจองซื้อของนักลงทุนสถาบัน ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอย่างท่วมท้น มากกว่า ยี่สิบสาม เท่าของหุ้นที่จัดสรรแก่นักลงทุนสถาบัน จึงมีการกำหนดราคาเสนอขายสุดท้ายหรือว่า Final Price นะคะ ที่ราคาหุ้นละ ยี่สิบแปด บาท ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดของช่วงที่เสนอขายเบื้องต้น สะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อหุ้น เค อี เอ็กซ์ ในฐานะผู้นำการให้บริการจัดส่งพัสดุด่วนของไทย ด้วยศักยภาพที่โดดเด่น แล้วก็เรียกได้ว่า เคอรี่เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ เคอรี่เอ็กเพรส นะคะ ให้บริการจัดส่งพัสดุแบบครบวงจร ครอบคลุมกลุ่มลูกค้าทุกประเภท แล้วก็มีเครือข่ายในการให้บริการครอบคลุมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ด้วยจุดให้บริการมากกว่า หนึ่ง หมื่นห้าพัน แห่ง พร้อมทั้งศูนย์กระจายพัสดุมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย แห่ง ทั้งยังมีศักยภาพในการให้บริการรวมถึงเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังอยู่ในอุตสาหกรรมที่ได้รับประโยชน์จากเทรนด์ของการเติบโตของธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ แล้วก็โซเชียลคอมเมิร์ซ ซึ่งจะส่งผลดีต่อความต้องการใช้บริการในการจัดส่งพัสดุด่วน โดยการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครั้งนี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพทางธุรกิจ และก็ความแข็งแกร่งของฐานะทางการเงินแก่บริษัทนั่นเองสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าอยากจะจับจองนะคะ ในส่วนของหุ้น เค อี เอ็กซ์ นะคะ ก็พร้อมเทรดในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีข้อมูลหรือว่าอยากจะแชร์ความคิดเห็นอย่างไรกับหุ้น เค อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยนะคะ รวมถึงขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้สนับสนุนทางช่อง Money Hero ผ่านบัญชีโดเนทใต้คลิปนี้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ได้ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้นั่นเองค่ะ ยังไงก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีไฟแนนซ์ไทย ดอท คอม นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคำแนะนำที่ติชมกันเข้ามาด้วยสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะ ทุกท่านอยู่กับชูก้าปณิตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะ และสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะ เสียงนี้แบบนี้นะคะ เน้นย้ำกันอีกทีนะคะ ชูก้าปณิตานะคะ เดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ